อ่ะเนี่ยลองดูนะคะหนึ่งสองสาม
The trick worked!
หู สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ SoftpomzChannel โอ้โหเอ็ดดี้ตื่นเลยเหรอเอ็ดดี้เห็นไหมคะในกล้องอะเอ็ดดี้ปอกคอค่อยๆหายนะคะอ๋อหันข้างนิดมีปลอกคอเงยหน้าหน่อยมีปลอกคอโอ้ย ทำไมไม่ยอมเยยเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนอ้วนการบอกว่าแมวอ้วนเนี่ยเข้าข่ายเป็นการบูลลี่แมวหรือเปล่าคะทุกคนแต่แมวอ้วนน่ะมันแบบมันน่ารักนะมันเป็นการชื่นชมถึงความตุ้มนุ้ยของมันนะเอาจริงๆแล้วอะใช่ไหมเอ็ดดี้และซอฟรีวิวในตอนนี้เนี่ยเราก็มากับเจนเจนนี่เราอยู่กับ Osmo Creative Starter Kit แปลเป็นไทยว่าชุดสร้างความสร้างสรรค์ฉบับเริ่มต้นซึ่งดูจากผิวเผินหน้าตาภายนอกนะคะหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นของแบบสำหรับเด็กเล็กวาดรูปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินค่ะเพราะว่าซอฟไปเห็นการเล่นของเขามาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยนวัตกรรมมันเจ๋งกว่าแค่แบบถูกกดเอาไว้ว่าเฉพาะเด็กเล่นน่ะทำไมคนโตๆจะเล่นไม่ได้และนวัตกรรมที่ซอฟว่าเนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองแกะดูไปพร้อมกันค่ะ สำหรับใครเป็นสายที่ชอบวาดรูปนะต้องห้ามพลาดเลยคือตัวนี้เนี่ยเป็นการแบบยิ่งวาดรูปแล้วก็ยิ่งเพิ่มเลเวลจินตนาการการวาดไปอีกระดับนะคะเขาบอกมันทำอะไรได้เยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเล่นเกมไม่ว่าจะทำโอ้ยอะไรไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆมากมายเพราะว่าเราจะต้องใช้สิ่งนี้นะคะกับแอปพลิเคชันกับ iPad นะคะก็ไม่มั่นใจว่ามันมีหลายรุ่นหรือเปล่าเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเขียนว่า Design for iPad นะคะออกแบบมาให้ใช้กับ iPad ถ้าทุกคนพร้อมแล้วลุยค่ะเราก็จะเจอกับหุยเป็น packaging design ที่ดีมากคือเรารีวิวมาไม่ค่อยจะเจอการดีไซน์ที่คำนึงถึงการแบบแกะออกมาแล้วแบบบอกเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างเราต้องดึงฐานนี้ออกมาแล้วกล่องไหนกล่องไหนใส่อะไรไว้อยู่อ่ะโอ้ยเจ๋งเอาละค่ะเขาบอกว่าให้เราดึงออกมาหนึ่งสองสามชึบ โหยแกะออกมาสะดวกสบายง่ายดายครีเอทีฟตั้งแต่ packaging ต่อมาค่ะเขาก็จะแบบ Welcome Osmonauts แปลว่าอะไรอะไม่เคยเห็นคำนี้เหมือนเป็นคำประดิษฐ์ขึ้นมาเลยอะอ๋อ Osmo ที่มาจากแบรนด์เขาเนี่ยเห็นไหมโลโก้เนี่ย Osmo เหมือนแบบ astronaut Osmonaut ก็คือนักท่อง Osmo เป็นแบบนักผจญภัยนะคะเรากำลัง landing เป็นดาวอะไรก็ไม่รู้โอ้ มันเป็นอย่างนี้ก็คือจะเล่นของสร้างสรรค์นะก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ไม่งั้นเล่นไม่ได้สิ่งที่ด้านในกล่องมีมาให้นะคะก็จะมี Creative Board Osmonaut Name
ซอฟค่ะ
My Super Power Super Power อะไรเดียคิดไม่ทันไม่ทันตั้งตัวเลย My Super Power My Super Power อะไรเดียคุยกับแมวรู้เรื่องค่ะการคุยกับสัตว์เลี้ยงที่บ้านรู้เรื่องซูเปอร์โอ้โหกล่องมันสีแบบดีอะ packaging ทุกอย่างดีมากเจนเจนมันก็เหมือนไวท์บอร์ดที่ผสมแผ่นรองเมาส์อะเราบอกไม่ถูกอะมีสายยางรัดด้วยนะคะไม่รู้ว่ารัดกับอะไรบ้างแต่เดี๋ยวเราค่อยๆแกะกันทีละอันนะเจนเจนก็จะมีตัว base แท่นนะคะเอาไว้วาง iPad และทุกสิ่งมีปากกาค่ะที่เอาไว้วาดรูปแล้วก็มี ซอง เฮ้ยซองตัวนี้เนี่ยเหมือนออกแบบมาให้ลบได้ด้วยปะมันดูเหมือนเอาไว้อย่างเงี้ย เป็นซองปากกาที่เช็ดได้หรอ เฮ้ยสร้างสรรค์อุ้ยแล้วข้างหลังก็ยังมีอะไรอีกอะข้อมูลเต็มไปหมดเลยข้อมูลการใช้งานนะคะ packaging เนี่ยเลิศมากดีไซน์เนี่ยชนะไปเลย สมแล้วที่ผลิตภัณฑ์เป็นชุดเสริมสร้างความสร้างสรรค์นะคะ logic การดีไซน์คือเลิศมาก ต่อมา เราต้องโหลดแอปบน iPad แอปพลิเคชันนะคะ ชื่อว่า Monster คือต้อง search ว่า Osmo Monster นะคะ คือในเครือ Osmo จริงๆ แล้วเนี่ยเขายังมีผลิตภัณฑ์อีกหลายเซตมากๆเลย เขาก็เลยจะมีหลายแอปมากๆนะคะ แต่สำหรับเซตนี้เนี่ยเราจะใช้แอป Monster ชอบขออนุญาตตั้งค่าสักครู่นะคะ
A few minutes later.
อ้าวเขาบอกว่า iPad ซอฟไม่รองรับกับสินค้ารุ่นนี้ เขาบอกว่า iPad เราใหม่ไปอะทุกคน ฉันต้องออกไปซื้อ iPad เก่าเพื่อมารีวิวสิ่งนี้เผื่อทุกคนจะหาว่าซอฟมโนเองหรือเปล่าต้องบอกว่า reflector ที่เรามีอะตัวแบบเป็นรุ่นไหนหน้าตาแบบไหน ซึ่งเนี่ยคือ reflector นะคะ ให้ดูเทียบกับบนหน้าจอค่ะ และเขาให้เลือกค่ะว่า reflector ซอฟเนี่ยหน้าตาเหมือนอันข้างล่างไหม ข้างล่างก็จะเป็นแบบสำหรับ iPad รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบบคลาสสิก ซึ่ง iPad ตัวนี้เนี่ยซอฟซื้อมาปีแบบ สองพันยี่สิบ มั้ง เพราะมันยังเป็นแบบโปรกล้องรุ่นเก่าอยู่เลยนะ นี่ก็ว่าไม่ใหม่แล้วนะ แต่พอซอฟกด Classic Reflector นะคะ ทุกคนเป็นพยานนะคะ พยานค่ะ Reflect ธรรมดา Classic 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 Next the Classic Reflector is not compatible with your device สั่ง Reflector ตัวใหม่ ก็มีให้เลือกระหว่างสั่ง iPad ใหม่กับสั่ง Reflector ตัวใหม่ ทุกคนจะเลือกอะไรคะ ใช้ความสร้างสรรค์ค่ะ พาไปช็อปเรียบร้อย โอ้แต่เว็บเขาผลิตภัณฑ์เยอะมากเลยอะผลิตภัณฑ์น่าเล่นเยอะมาก ทุกคนเราขอกำลังใจ เอาละค่ะทุกคน งงแล้วสิคะว่าอยู่ดีๆ มี iPad ได้ยังไง อยู่ดีๆ เนี่ยก็มีทีมงานนะคะ เสนอตัวขึ้นมาบอกว่า ฉันมี iPad รุ่นเก่านะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปซื้อตัว Reflector เพิ่มใหม่นะคะ ก็เลยยืม iPad ทีมงานนะคะ มาใช้ในการรีวิวครั้งนี้ก่อน เอาละค่ะและตอนนี้เนี่ยซอฟก็เลย setting ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็ไม่ยากเลยนะ ก็แค่ต่อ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 ปุ๊บ เจ้าตัว Reflector นะคะ มันคือเอาไว้เสียบด้านบนตรงนี้ คือด้านล่างมันจะมีเหมือนเป็นกระจกเงาสะท้อนแบบนี้เห็นไหมคะ แค่ใส่ลงไปแบบนี้ แต่ซอฟก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่ากลไกการทำงานเนี่ยทำงานอย่างไร ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ เจ้า Creative Starter Kit ตัวนี้เนี่ยมันมันสนุกยังไงโอ้ซอฟฝอยไว้เยอะมากจะเด็ดอย่างที่ซอฟพูดหรือเปล่า มาก็อย่างแรกเลยค่ะ กด play ก็จะมีน้องออกมา สวัสดีค่ะ
Hello, new friend. I'm Mo. What's your name?
Soft
Pleased to meet you.
ยังไม่ทันตอบเลยทำไมไม่คนคุยเร็วจัง อ๋อยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
My monster house. It's a little empty now, but with your help, we can fill it up. To create something here, you need to draw something down there.
โอเค
Let's give it a try. Draw a balloon, then tap here when it's ready.
โอ้เขาบอกว่าตอนนี้บ้านเขาว่างมากให้ซอฟลองวาดอะไรสักหน่อยนะคะ เขาบอกว่าไหนลองวาดลูกโป่งแล้วก็กดโอเควาดตรงนี้เลยนะซอฟให้ดูอีกทีนึงนะคะ iPad เนี่ยไม่ได้มีการเชื่อมอะไรเลยนะคะ คือตรงแท่นเนี่ยไม่ได้มีเสียบป๊อกแป๊ก เชื่อมอะไรแบบการชาร์จไม่มีนะคะ มันเป็นแค่การวางเฉยๆอะแค่นี้เลยจริงๆ มีแค่ตัว reflector ที่ไม่ได้ใส่ถ่าน ไม่ได้มีแบตเตอรี่ ไม่ได้มีอะไรเลยอะนี่ดิฉันยังงงนะเขาทำงานยังไงอะรออยู่ใช่ไหมพร้อมนะคะหนึ่งสองสามบอลลูน ยังไง มีกลมๆอย่างเงี้ยเหรอแล้วต้องฝนแดงไหมด้วยไหมอ่ะโอ้ยแล้วก็กลัวหมึกหมดเนาะเราวาดไปดีกว่าให้มันรู้สึกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ฉันวาดจริงๆ ดูซิสิ่งที่ฉันวาดจริงๆเนี่ยจะได้ขึ้นไปอยู่บนนี้หรือเปล่าพร้อมค่ะ โอเค
Okay, now to pull it in. Stand back, cross your fingers.
เฮ้ย
Oh, it worked! Ah, yeah! Every time you play and draw with me, the things you create will show up here. Ready for more? We can put on a magic show, draw a bedroom, or go on an adventure.
โหทำได้หลายอย่างมาก ตื่นเต้น มันคือสิ่งที่ฉันวาดจริงๆนะ แล้วเขาเอาเข้าไปได้ยังไงอะ How อะตัวมาคือลบได้ใช่ไหมเนี่ย เราควรจะใช้กระเป๋าเขาลบไหมคะ เดี๋ยวกระเป๋าเขาเลอะอะใช้อย่างอื่นลบแล้วกันนะ เฮ้ย เรามีไอ้นี่นี่นะเรามีฟองน้ำลบไว้บอร์ดของเรา นี่ฟองน้ำลบไว้บอร์ดของซอฟเองอ๋อลบสะอาดกรึบกรีบ ทุกคนซอฟสงสัยอะมันเป็นที่หมึกหรือเปล่าอะถ้าซอฟใช้ไว้บอร์ดซอฟอะได้ปะไว้บอร์ดสีแดงนะแหมเหมือนเข้าเซ็ตกับเขามาแต่ไม่ใช่ ให้วาดอะไรบ้างอะกดอ่ะ สุด
A magic show!
A magic show
Great! To the theater! Hmm, before we perform, we'll need a stage.
อ่าต้องการ stage
Could you clear the board and draw a starry stage?
นี่เขาก็มีรูปตัวอย่างให้ดู หรือเราจะ create เองก็ได้แล้วแต่ อ่ะดาวหนึ่งอันไม่เอาเอาสามดาวดีกว่า เหมือนตอนเด็กทำการบ้าน อยากได้สามดาวเถอะครู เวทีของซอฟค่ะ โอเค
Sturdy lines, great form, a magnificent stage for a magic act.
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย ไว้บอร์ดตัวเอง ก็ได้
All right, on with the show!
ได้เวทีแล้ว
I'm about to perform a magic show, but I could really use your help to do it well. Let's do the show together!
โอเค
Could you clear the board and draw a magic wand?
อ๋อ เขาบอกว่าให้ลบกระดานก่อน ลบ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 เฮ้ย สนุกอะลองใช้ปากกาเขาดีกว่า Magic Wand ขอสีชมพูปิ๊งปิ๊ง นี่ Magic Wand ของซอฟ นี่เลย แล้วเราก็จะแบบ ดาวก็เบี้ยว แล้วเราก็มีแบบ ปีกหนวดอะไรอย่างเงี้ย ใครล้างจานเสียงดังมากเลย <laughs> อะอย่างเงี้ย Magic Wand ของเราหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
This part's tricky.
It's upside down.
Oh, I'm a goof. We can't do tricks with an empty wand. Could you clear the board and draw a magic moon to fill this wand?
เฮ้ยพี่เขาถือ upside down อ่ะ การฉันกลับด้านหมดเลย วาดพระจันทร์ง่ายๆมันง่ายไปอ่ะเฮ้ยเราอยากเปลี่ยนสีด้วยอ่ะเอาพระจันทร์สีเขียวอันนี้พระจันทร์ซอสอยากได้เป็นพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็แบบมีตาได้ไหมอันนี้ไงพระจันทร์ พระจันทร์เนี่ยพระจันทร์ซอฟ
Hmm?
อุ้ยพระจันทร์ใส่นะ เฮ้ยแต่ที่เราวาดอะคือ Amazing มากเลยนะ เข้าไปในแอปได้ยังไงอะ
Ha! <laughs> This magic's got a mind of its own. On with the show!
โอเค เฮ้ยที่เราวาดนี่นา
Let's make a magic snack for after the show. Could you clear the board and draw a magic ice cream cone?
ไอศครีมโคนเหรอ เราไม่ชอบกินโคนนะมันแบบมันมันธรรมดาไปนะคะ อย่างเรามันต้องเป็นแบบ banana split แล้วก็จะวาดแก้วก่อน นี่วาดชาม เป็นไงล่ะ เจอโคนแบบเราเข้าไปงงแน่นอน นี่คือกล้วยนะคะทุกคน นี่คือกล้วยและนี่ก็คือไอติม ไอติม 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 เชอร์รี่ เป็นไงชอบวาดกับหัวทุกคนมันก็ยากนะ พร้อมไหมคะ ไอศครีมโคนค่ะ เฮ้ยเสกแล้วเสกไอติมมาแล้ว
That looks great! It looks so good. I can't wait for later. Nom, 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 nom.
อ้าวกินไปเลยหุยนั่งอย่างนี้นั่งได้ทั้งวันนะเอาจริงมีเพื่อนอะ
Taste?
อร่อยเหรอ
Oh. What am I gonna eat later? Oh, I'm a goof. I'll just make it again. Ta-da!
เย้ เฮ้ยเจ๋งอะแล้วไดคัดเนียนด้วยนะรูปที่เราวาดอะ
How about some dancing? Could you clear the board and draw a magic astronaut?
ยะ astronaut ต้องมี magic ด้วยเหรอทับวาดไหม magic astronaut ขอแบบเลิศๆยะอืมอุ้ยน่ารักอ่ะกดไลค์ด้วย
Magic Astronaut
ระวังขาไม่พอนะอ๋อพับขาไหมลอยตัวอยู่ในอากาศ
ใช่แล้วแหละเราวาดไม่ปิดเส้นว่ะเขาจะเขาจะไดคัตได้ปะ
เออก็ลองเธอเด็กๆวาดก็อาจจะไม่ปิดเส้นก็ได้นะ
ใช่ไหมแต่เขาบอกว่า Magic ใช่ไหม
เป็นนักบินอวกาศที่ใส่หมวกนักมายากลอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้ว
เย้ โอ้โหเต็มบอร์ดเลยอะสวยมากค่ะขอบพระคุณค่ะมาดูกันนะคะว่าสหายของเราจะว่าอย่างไรค่ะโอเค
Look, a new friend! <laughs> Let's show off our moves!
เธอจะดึงหัวเพื่อนขึ้นมาเหรออ๋อเธอเสกเฮ้ยมาทั้งตัวครบด้วยนะ เฮ้ยน่ารักอะ เฮ้ยเจ๋งอะ element ทุกอย่างที่เราวาดคือแบบอยู่ใน story หมดเลยอะ
Clearly, I need to take more dancing lessons.
เฮ้ยน่ารัก
Now I'll turn a normal object into a magic portal. Could you clear the board and draw a magic bowl?
โอ้เหมือนโดนสั่งทำการบ้านเหมือนกันนะเนี่ย
ลองใช้เป็นไวท์บอร์ดของเราไหม
อ๋อ
ดูว่าจะติดไหม
ทุกคนที่น่า Amazing มากกว่านั้นคือเจ้าบอร์ดตัวนี้เนี่ยไม่มีฐานไม่มีอะไรเลยนะเขาเชื่อมกันได้ยังไงอันนี้ที่ซอฟสงสัยนะคะซอฟก็เลยจะขอลองใช้กระดานไวท์บอร์ดของตัวเองค่ะ นี่มันมันหลอกโปรแกรมเลยเลยว่าดูซิแต่ว่าติดไหมหนึ่งสองสามก็จะวาดง่ายๆเลยแล้วกันนะ เหมือนชามข้าวหมาเลยอะไม่เป็นไรลองดูนะหนึ่งสองสามโอเค เฮ้ย
Let's see what's inside this time.
โดนดูดไปแล้วที่ตกใจเนี่ยไม่ได้ตกใจเพราะว่าเพื่อนโดนดูด
I disappeared! I know a trick to get me back, but it's pretty risky. Could you clear the board and draw a picture of me?
โอเคเฮ้ยได้อย่างเงี้ยเราก็เอาพลิกกลับด้านมาวาดได้เลยอะแล้วก็ค่อยไปประกอบต่อ I think of something ถ้าเราถ้าเราไม่วาดเขาตรงๆเราวาดเป็นอย่างอื่นได้ไหมวาดเขาเป็นแมวเงี้ยไม่วาดโมละวาดเหมียว อ่ะเนี่ยโม <laughs> ลองดูนะคะหนึ่งสองสาม
It looks just like me. <laughs> Okay, here goes nothing. The trick worked! Uh, sort of. Just give me a second to get back to my usual Moso.
เยอะ เฮ้ยแล้วหลอกเขาได้
So now it's time for the really big magic!
โอเค เฮ้ยทุกอย่างที่เราวาดออกมาหมดเลยโอ้โหถ้าฉันแบบวัยกำลังละอ่อนละอ่อนกว่านี้นะฉันมีความสุขมากเลยนะ เนาะเพลงจบนี้เลยเย้
You were great! I'll come up with new tricks for our next show. See you soon!
บายอุ้ยน่ารักมากเลยนะทุกคนกลไกดีสรุปก็คือไว้บอร์ดได้ด้วยนะยังงงอยู่มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เขาบอกว่ายังมีแอปพลิเคชันที่เราเล่นเป็นเกมนะคะด้วยการวาดรูปของเราเนี่ย sync กับเกมโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยนะคะเอ๊อยากรู้ใช่ไหมไปดูกันต่อเลยค่ะ แอปต่อมาค่ะนี่เลยค่ะ Osmo Newton นะคะหรือ Newton นะคะก็จะมีความเฮ้ยวิทยาศาสตร์นิดนึงซึ่งแอปนี้เนี่ยเป็นเกมที่เราจะเล่นโดยใช้การวาดภาพของเราเข้าช่วยพูดเหมือนเคยเล่นใช่ไหมคะ <laughs> ยังไม่เคยเล่นค่ะทุกคนแต่อ่านข้างกล่องมาเขาว่าอย่างนั้นนะคะแล้วตอนนี้อยู่กับตัวอะไรด้วยคะสวัสดีค่ะหนูนี้ไม่รู้คือว่าหนูอ้วนขึ้นไหนโชว์พี่ๆเขาให้ดูนิดนึงสองซ้ำ คุณผู้ชมคะหนานี้อ้วนขึ้นจริงไหมคะอ้วนขึ้นจริงไหมคะหนูนี้มันนุ่มทุกคนหนานี้มันแมวยอมมากจริงๆอยู่รีวิวกับหมานี้หน่อยแล้วนอนลงตูดหนูมัน สำหรับเกมนี้ค่ะมีอยู่สองปุ่มนะคะ bounce and roll ไม่รู้ต่างกันยังไงเราลอง bounce ก่อนดูแล้วกันนะคะโหมีด่านเยอะมากโอ้โห โหเยอะมากอ่ะโอ้โหนั่งเล่นเพลินเลยนะเนี่ยงั้นเราต้องกดเล่นอันไหนก่อนนะอะลอง bounce ลองด่านแรกเลยแล้วกันนะคะเล่นยังไงคะ ไม่บอกอะไรเลยเหรอ draw โห อุ้ยทุกคนเห็นไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ทุกคน คือเราต้องเก็บให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยหรอเฮ้ยแล้วเราลบทิ้งได้ไหมอะลบทิ้งได้ไหมอะลบยังไงอะเล่นไม่เป็นเลยคือเล่นเป็นแล้วตอนนี้เล่นเป็นแล้วแต่ตอนแรกเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นแล้วก็วาดไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้มันก็แงกอยู่ตรงเนี้ยอ้าวเผลอไปเขียน iPad ถ้าเผลอไปเขียน iPad อ๋อลบไงโอ้ก็ง่ายๆไงก็ก็วาดได้ก็ใช้อันนี้ลบไงนี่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 อันไว้อยู่ตรงนั้นใช่ปะดูนี่นะนี่คือแผนการของเราคือเดี๋ยวเราอ้ายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรั่วอย่าเพิ่งรั่ว เดี๋ยวเราวาดให้มันมาเก็บตรงนี้ได้ ดังนั้นเราก็จะวาดให้เป็นทางมาแบบนี้ เป็นแบบค่อยๆ เออ ออกมาอย่างเงี้ย ปลายทางอะต้องโดนตรงเนี้ยแน่ๆเลย อ่า ทุกคนพร้อมไหม เราจะลบแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม เป็นไง เออ จีเนี่ยฉลาด ฉลาด คือแบบฉลาดอะค่ะ สนุกมาก เอ้า เฮ้ย มีด่านใหม่แล้วด้วย อะไรล่ะเนี่ย อะไรล่ะเนี่ย โอ้โห โอ้โห อืม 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 ได้ไหมเนี่ย เออ อย่างนั้นแหละ เด้งอย่างนั้นแหละ เออ อ๋อ ตรงนี้ก็ลบทิ้งอย่างนี้ได้ไงทุกคน เออ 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 เล่นเป็นแล้ว พี่ชาร์ปลองไหมคะ สนุกมาก สนุกมากกว่าเล่นเกมใช้นิ้วถ่ายบน iPad แต่ว่าแรกๆก็งงนิดนึงนะ เราวาดเสร็จปุ๊บ เฮ้ย ไม่เอาเส้นนี้ <laughs> แล้วก็วาดอย่างเงี้ยเละกว่าเดิม จุดมุ่งหมายก็คือต้อนให้ลูกนั้นไปกระเด้งโดนหลอดไฟยังไงก็ได้ ด่านที่สามนะคะ พร้อมไหมคะ หนึ่ง สอง สาม เพลงค่ะ พี่ว่าจะถ่ายเห็นไหมนะ วาดไปบนกระดานเลยเนี่ย มันก็จะวาดไปตามที่เจอ
อันนี้คือเราต้องตามเขาวะ
อันนี้เขาแค่สอนเฉยๆนะ
อ๋อ ก็คือต้องไปเก็บไอ้นั้นให้ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ยาก
อ๋อ ลองดูก่อน อ๋อ มีเขามีช่วยอยู่แล้ว เฮ้ย ทำไมง่ายอ่ะ
อ่า
ทำไมชาร์ปทำเร็วจังอ่ะ เอาใหม่
โหสามจุดเลยเหรอ
โอ้ อันนี้ไม่มีอะไรช่วยด้วย
เฮ้ยยากอยู่นะ
ยากนะ ใครบอกง่ายเนี่ย no no บ่จริงบ่จริง มันก็จะกระเด็นข้างนอกกันดี อุ้ย เอ้า โดนเฉย เอ้า เออ เออ อ่าเหลืออีกสองลูก
แบบยัดเยียดโคตรอะแกห้ามไปไหน
<laughs> เออ แต่มันไม่ใช่ทุกอันที่แรงมันจะไปถึงไง
ก็จริง ฉันว่าง่ายสุดนะ
อ๋อมันก็ไม่ผิดจริงๆอ่ะ เร็วอีกนิดเดียวอีกลูกเดียว
โอ้ย
ไปจกอยู่ตรงแหลมนั้น และนี่ก็คือพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ค่ะ นี่ไง ความคิดสร้างสรรค์เอาไว้ใช้แก้ไขปัญหาได้เห็นปะเฮ้ย สนุกมากจริงๆ เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันได้แบบ interact ด้วยกับแอปพลิเคชันกับโปรแกรมเขาจริงๆอะมันไม่ได้เป็นการที่แบบเราวาดไปแล้วอยู่ดีๆมีคอมพิวเตอร์ช่วย ให้เป็นการรู้สึกหลอกตัวเองไปอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยฉันทำแล้วทั้งที่จริงๆอะไม่ได้ทำอะนึกออกปะอันนี้คือมันแบบมัน directly เลยอะทุกคนไหนขอลองแบบเวอร์ชันโอ้โหมีตั้งกี่ด่านอะชาร์ปดูสิ
ได้ทั้งวันอ่ะ
มีอีกแบบหนึ่งคือแบบ roll roll นี่อะไรม้วนเหรอ roll R O W L เล่นไงอ่ะ อ๋อ อ๋อ มันจะมีแถบลม power up boost กับพัดลมไปด้วย มันต้องโดนนี่แหละ เออ อย่างนั้นแหละ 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 Master ดูในนี้มันมากนะ แต่ถ้าวาดของจริงบนกระดานคือแบบวาดอะไรอะ <laughs> หรือเล่นแบบเตะฟุตบอลบนกระดาษตอนเด็กๆเคยเล่นป่ะที่วาดโกแล้วก็เอาปากกาแปะแปะแปะ <laughs> พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ อะไรเนี่ย
โห ดูสารทิศลม โอ้โห อ๋อแต่มันก็จะลอยข้างบนไง ต้องทำให้ไปโดนไฟ อ๋อ ต้องทำให้พัดลมทุกตัวหมุนหมดเพื่อปั่นพลังงานไฟฟ้าขึ้นไปให้หลอดไฟมันเต็ม
อ่า
โอ้โห
เฮ้ย อันนี้ satisfy โคตรฟินฟิน
ฟินมากอะมือปริศนาอยากลองไหมคะ อ่ะ ใช้ปากกาวาด มันจะมีลูกเด้งออกมาแล้วแบบวาดตรงไหนมันก็จะเป็นตรงนั้น ไว้กั้นลูกบอลยังไงก็ได้ ไปเขียนอะไรข้างล่างอะ
อ่า
ใช่ ทำให้มันโดนพัดลมอะ
อ๋อให้มาโดนพัดลม นี่ไงเห็นไหม
โดนพัดลมแล้วก็โดนไฟแล้วก็โดนพัดลม
อ่าเป็นอย่างนั้นก็ได้
อ้าวลูกบอลเราเด้งออกอ่ะ
แต่มันกระเด้งออกไง <laughs> เฮ้ยเป็นการคิดสร้างสรรค์แก้ปัญหาแบบง่ายๆอะง่ายๆแต่แก้ปัญหาได้อะ
เมื่อกี้มันไปตัวที่ปั่นไฟอันไง
ได้แล้วเฮ้ยซอฟว่าเจ๋งอะคือบางอย่างอย่างเมื่อกี้ซอฟคิดยากกว่ามือปริศนาอีกนะแต่มือปริศนาบอกว่าอ๋อแค่ให้โดนใช่ไหมลากไปเลยยาวๆทำไมต้องลากสั้นๆให้มันเด้งไปเด้งมาก็ลากยาวๆไปเลยอยากให้ไปตรงไหนก็ลากไปตรงนั้นจบง่าย easy เฮ้เอาละค่ะ และนี่ก็คือ Osmo นะคะ Creative Starter Kit ค่ะ บอกเลยว่ามันเจ๋งมากๆนะ นวัตกรรมเขาดีมากๆจริงๆ ในคลิปนี้เนี่ยซอเปิดตัวอย่างไปนะคะ เล่นด้วยกันไปเพียงแค่ สอง แอปพลิเคชันเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันจาก Osmo เองเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ ยังคงมีอีกหลายแอปพลิเคชันที่น่าสนใจ แต่แค่ว่าในคลิปนี้เนี่ยซอฟหยิบมาลองเล่นนะคะ มาสาธิตให้ดูเนี่ยเพียงแค่ สอง แอปพลิเคชันเท่านั้น และนวัตกรรมเขาก็เจ๋งมาก เพื่อนๆเนี่ยชอบถูกใจยังไงนะคะ กับนวัตกรรมกับสิ่งที่ซอฟเอามารีวิวในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกัน ถ้าทุกคนวาดรูปได้อยากวาดรูปอะไรเล่นกับเพื่อนในจอของเรานะคะ ชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้อยากสนับสนุนรายการซอฟรีวิวตอนใหม่ๆต่อไปนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้ กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้คลิปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนเลยขอบพระคุณค่ะ ถ้ายังไม่รีบไปไหนเนี่ยแวะดูซอฟรีวิวนะคะของชิ้นอื่นๆ ดูกันยาวๆเพลินๆ กดดูได้ที่ด้านนี้ กด subscribe ติดตาม YouTube ช่อง SoftpomzChannel ช่องนี้พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะเป็นการสนับสนุนนะคะ ให้รายการของเราได้อยู่ต่อไปกันนานๆนานๆนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วนะคะ ขอฝากอีกหนึ่งช่องค่ะ ช่อง softpomz รวมคอนเทนต์หลากหลายวาไรตี้มากมายนะคะ สนุก entertainment ก็สามารถแวะดูได้ที่ช่องนี้ต่อ กดติดตามช่อง softpomz แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเช่นกันนะคะ ขอฝากทั้งสองช่องเลยนะ ขอบคุณค่ะ